ไท้เก๊กมันเป็นการออกกำลังกายที่มันเป็นศิลปะ ซึ่งศิลปะเนี่ยมันมันเป็นความชอบ ความชอบเฉพาะบุคคล มันเป็นท่าทางการเคลื่อนไหวที่อย่างน้อยก็ต้องชอบมวยจีนอ่ะ เพราะไม่งั้นน่ะมันจะอยู่ได้ไม่นาน สวัสดีครับ ชื่อเพียวนะครับ เพียวไทชีฟิต จุดเริ่มต้นของการรำเลยผมหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า โล ตอนนั้นน่ะ ลดน้ำหนักมาตลอดหลายวิธีมันมันไม่สำเร็จ จุดที่มีแรงผลักดันมากๆก็คือหมอบอกว่ามันกำลังจะเป็นโรคเบาหวาน มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องทำอะไรกับร่างกายเราแล้ว เพราะเราก็ไม่ได้อยากจะไปเร็วขนาดนั้น ตอนนั้นมันมีโอกาสก็คือชมรมวูซูกังฟูอะครับ มวยจีนนี่แหละเข้ามาในโรงเรียน ซึ่งก็ได้เข้าไปเพื่อออกกำลังกายเราเราเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราอินเรามีหลายอย่างที่เราจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจถึงขนาดที่ว่าจะเอาจุดนี้เป็นตัวเด่นของเรา มันก็เลยจริงจังในการซ้อม อันนี้น้ำหนักก็เลยลด เราเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของมวยไทเก๊กเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ได้เยอะกว่าและเป็นตัวเราได้มากกว่าประเภทอื่น แล้วเราดูในท่าทางอ่ะ คือมวยจีนมันจะมีทั้งเลียนแบบสัตว์แล้วก็อื่นๆอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกถูกใจในท่าของไทเก๊กด้วย ด้วยการทรงตัวหรือการวางตำแหน่งหน้าหน้าตามือไม้ขาอะไรประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าอยากทำแบบนี้ ไม่ได้อยากจะทำอีกแบบหนึ่งที่แบบต้องไปล้มลุกคลุกคลานอะไรขนาดนั้น ไทเก๊กกับสมาธิมันต้องคู่กัน เพราะว่าด้วยท่าทางของไทเก๊กแล้วอ่ะ มันมันต้องมีหลายจุดของร่างกายที่เราต้อง control ให้มันอยู่ในในทรงของมันที่ที่ตามกติกากำหนด มันจะมีการจัดระเบียบตั้งแต่ปลายเท้า เข่า ข้อสะโพก แกนกลางลำตัววางยังไง มันต้องสัมพันธ์กันตลอดเวลารวมทั้งการหายใจหรือสีหน้าแววตาที่เราแสดงออกมา ถ้าไม่มีสมาธิไม่สามารถทำท่าของไทเก๊กออกมาได้สมบูรณ์เลย การรำมวยจีนไทเก๊กใช้ต่อสู้ได้ไหมสำหรับผมอ่ะ มันมันฝึกท่าเดิมๆมาเป็นประจำมันเป็น auto ของร่างกายไปแล้ว แล้วไอ้ auto ตัวนี้มันทำให้เราใช้โดยที่เรา เราไม่ได้นึก แต่พื้นฐานถ้าจะใช้ต่อสู้หรือแบบป้องกันตัวได้จริงๆอ่ะจะต้องไปฝึกไทเก๊กในแบบที่เรา ต่อสู้ เพราะว่า อ่าอย่างตอนนี้ผมฝึกแค่ท่าร่างกายแข็งแรงมีความยืดหยุ่น แต่ว่าถ้าต่อสู้มันจะต้องฝึก reaction อย่างเช่น ชกมาหรือโดนดันมาแบบนี้เราจะต้องเบี่ยงไปทางไหน มันจะต้องฝึกอีกแบบนึง การรำไทเก๊กให้ประโยชน์อะไรบ้าง ก็จะมีการทรงตัวแล้วก็ความผ่อนคลายเป็นหลัก การทรงตัวกับความผ่อนคลายเนี่ย มันมันมีประโยชน์มากเลย ถ้าถ้าเราอายุประมาณใกล้จะเลขสามหรือทำงานมาสักพักหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มเห็นเพื่อนร่วมงานของเราบางคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกแล้ว จนต้องพึ่งกายภาพ แต่ของเราเองเรา เรายังไม่มีช็อตนี้เลยอะในในขณะที่อายุเท่าๆกัน อาจจะเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันใช้ใช้ความผ่อนคลายเป็นหลัก จริงๆด้วยท่าทางอย่างเงี้ยเราคงจะไม่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วทำท่าไทเก๊กไปในระหว่างนั้นเลยแต่ว่าด้วยพื้นฐานของการที่เราฝึกร่างกายมาอีกแบบหนึ่งอะอย่างเช่นตอนหยิบจับของอย่างเงี้ยผมจะไม่เอื้อมมือ ผมจะไม่เอื้อมมือแบบนี้ ก้มจะไม่แบบปึ๊บเร็วๆแล้วก็แบบ โค้งตัวที่กระดูกสันหลังจนมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมันจะเป็นการนั่งลงไปเลยหรือเป็นการผ่อนคลายข้อต่อในการ ย่อตัวลงไปมันก็เรื่องการบาดเจ็บอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยมี ส่วนตัวมองว่ากีฬานี้มีการกระทบที่ข้อต่อน้อยทำให้มันเหมาะกับผู้สูงอายุที่ไม่ควรจะมีแรงกระทบแล้วก็ด้วยการฝึกที่มันเพิ่มทั้งความยืดหยุ่นเป็นหลักการทรงตัวเป็นหลักมันมีผลทำให้การบาดเจ็บเนี่ยลดลงเยอะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยหกล้มทีนี่คือหลายเรื่องก็จะตามมา